สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่แบบว่าเราน่าจะเจอกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือเรื่องที่ผู้ใหญ่เอ่อวัยทำงานแล้ว แต่ก็ยังอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ ซึ่งจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยโอ้โห เบื้องหลังมันหลากหลายมากเลยค่ะ มีตั้งแต่เรื่องเออค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ การจะย้ายไปอยู่เองมันก็แบบท้าทายเรื่องเงินมากๆ
ครับผม จริงครับ หรือบางทีก็เป็นเรื่องการดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะแบบกลับมาตั้งหลักก่อน หลังจากเจอวิกฤตอะไรบางอย่างมา
อืมอืมเป็นไปได้หมดเลยครับ
แต่ทีนี้เนี่ยถึงแม้จะมีเหตุผลดีๆ รองรับนะคะ การอยู่แบบเนี้ยมันก็เอ่ออาจจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ซับซ้อนนิดนึง โดยเฉพาะความรู้สึกผิด หรือความอึดอัดใจนะคะ
ครับ เข้าใจเลยครับ มันอาจจะมาจากแรงกดดันรอบข้างหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ อาจจะมาจากความคาดหวังของสังคม หรือบางทีเราก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับเพื่อนๆเนาะเป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองสำรวจดูค่ะ จากข้อมูลที่เรามี ว่ามีแนวทางมีมุมมองอะไรบ้างที่จะช่วยให้การอยู่ร่วมกันมันราบรื่นขึ้น ลดความรู้สึกผิด แล้วก็เอ่อสร้างสมดุลในชีวิตได้มากขึ้น เอาละค่ะ งั้นเรามาลองแกะรอยกันก่อนเลยดีไหมคะว่าไอ้ความรู้สึกผิดที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ชี้ไปหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องเอ่อค่านิยมสังคมที่แบบฝังหัวเรามานานว่าโตแล้วต้องเป็นอิสระนะ ต้องมีบ้านของตัวเอง
ครับ พอเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาเริ่มมีบ้านมีครอบครัว มันก็อดเปรียบเทียบไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกเกรงใจ กลัวว่าเอ๊ะเราจะเป็นภาระให้พ่อแม่หรือเปล่า
อืมอืมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่เจอบ่อย
หรือแม้แต่ความต้องการพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แต่พอกลับรู้สึกผิดซะงั้นที่ต้องการมันขึ้นมา
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องกลัวถูกมองว่าไม่ประสบความสำเร็จด้วยใช่ไหมครับ แบบว่าการยังอยู่บ้านพ่อแม่เนี่ยมันเท่ากับว่ายังไปไม่ถึงไหนหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ มันถูกตีความไปแบบนั้นได้จริง ๆ
ซึ่งประเด็นเรื่องความรู้สึกผิดเนี่ยนะครับเอ่อมันน่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนถึงบรรทัดฐานสังคมบางอย่าง ที่แบบอาจจะไม่ได้อัปเดตตามความเป็นจริงทางเศรษฐกิจสังคมสมัยนี้เท่าไหร่ สิ่งที่เอกสารหลายชิ้นที่เราดูมายืนยันตรงกันก็คือว่า การอยู่กับครอบครัวในวัยผู้ใหญ่เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเลย แล้วในยุคนี้ด้วยเอ่อปัจจัยต่างๆ มันทำให้กลายเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่สัญญาณความล้มเหลวส่วนตัวอย่างที่กลัวกัน มีข้อมูลชิ้นหนึ่งระบุชัดเลยว่า ปัจจัยเศรษฐกิจนี่แหละ เป็นเหตุผลหลักเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับในเขตเมืองใหญ่
โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ ชัดเจนมาก เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาดูแนวทางปฏิบัติกันดีกว่า ว่าข้อมูลแนะนำอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เราปรับตัว แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้น คือข้อมูลก็มีข้อเสนอแนะหลายอย่างนะคะ ขอหยิบยกประเด็นสำคัญสำคัญที่คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้จริง อย่างแรกเลยที่ข้อมูลเน้นมากๆ คือ การสร้างขอบเขตที่ชัดเจนค่ะ
อืม อันนี้สำคัญมากครับ ขอบเขตนี้หมายถึงอะไรบ้างครับ
ก็คือการตกลงกันให้ชัดเจนค่ะ เรื่องพื้นที่ส่วนตัว เวลาส่วนตัว หรือแม้แต่เรื่องการตัดสินใจส่วนตัวบางอย่าง ข้อมูลย้ำว่าการสื่อสารเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ที่ข้อมูลพูดถึงเลยนะ คือแค่เรื่องการเคาะประตูก่อนเข้าห้องนอนลูกที่โตแล้วเนี่ย ก็ช่วยลดความเข้าใจผิดได้เยอะแล้วค่ะ
ครับครับ สร้างความเคารพซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วพอมีขอบเขตชัดเจนแล้วเนี่ย ข้อมูลก็ชี้ไปที่เรื่องถัดมาเลย คือเรื่องการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในบ้าน
อันนี้หมายถึงช่วยงานบ้านอะไรแบบนี้เหรอครับ
เขาช่วยงานบ้านตามกำลังที่เราไหว แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายบางส่วนค่ะ ตามที่ตกลงกัน อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ตอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจครับ
มีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากข้อมูลอันหนึ่งนะคะ คือเขาบอกว่าการที่เราช่วยเรื่องเงินเนี่ย แม้จะเล็กน้อยนะ แต่มันส่งผลทั้งจิตใจมากเลยค่ะ มันช่วยเปลี่ยนสถานะเราจากแค่คนอาศัย ให้กลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านจริง ๆ
อืม จริงครับ มันทำให้รู้สึกเท่าเทียมกันมากขึ้น
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่ข้อมูลเน้นเหมือนกัน คือการสื่อสารเป้าหมายและแผนชีวิตของเราให้คุณพ่อคุณแม่ทราบ
อันนี้ช่วยยังไงครับการบอกแผนเนี่ย
คือพอเราแชร์ให้ท่านฟังว่า เออ เรากำลังเก็บเงินเพื่ออะไรอยู่ มีเป้าหมายอะไร หรือมีแผนจะย้ายออกเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะคะ มันช่วยลดความกังวลของท่านได้เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับทำให้ท่านเห็นภาพอนาคตเนอะ
ใช่ค่ะ ท่านก็จะเข้าใจสถานการณ์ของเรามากขึ้นด้วย
ประเด็นเหล่านี้นี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วข้อมูลก็ยังเสริมอีกนะครับว่า แนวทางพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคนิคลดความขัดแย้งเฉพาะหน้านะครับ แต่มันเป็นการลงทุนเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวเลย ในฐานะที่เราก็เป็นผู้ใหญ่ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน การสร้างขอบเขตเนี่ยมันไม่ใช่การผลักไส แต่คือการสื่อสารความต้องการของเราอย่างมีเหตุผล เพื่อให้การอยู่ร่วมกันมันสบายใจและเคารพกันทุกฝ่าย แล้วเรื่องการสื่อสารแผนเนี่ยมีข้อมูลบางส่วนชี้ได้ว่า การที่พ่อแม่เห็นภาพแผนของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ลดความกังวลท่านนะ แต่มันทำให้ท่านรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราด้วย ไม่ได้รู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อันนี้ช่วยเรื่องความเข้าใจได้ดีมากจริง ๆ ครับ
โอ้โห มุมนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดถึงเลย อีกมุมมองหนึ่งที่ข้อมูลหลายชิ้นพูดถึงเหมือนกันนะคะ คือการปรับทัศนคติเกี่ยวกับคำว่าความสำเร็จของตัวเราเองด้วย คือเราอาจจะต้องลองทบทวนความคิดเดิมๆที่ว่า เอ๊ะผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แยกออกไปมีบ้านของตัวเองเสมอไปหรือเปล่า
ครับครับ ความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้มีรูปแบบเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ลองมองในมุมกลับกัน การอยู่ร่วมกันมันก็มีข้อดีเยอะแยะเลย อย่างที่ข้อมูลบอกชัดๆ ก็คือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก ทำให้เรามีเงินออมเร็วขึ้น
ครับ หรือเปิดโอกาสให้ได้ดูแลพ่อแม่ใกล้ชิดขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นคุณค่าที่ประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้เลย
จริงค่ะ อันนี้มีค่าทางใจมาก
ถูกต้องเลยครับ แล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ จะเห็นเลยว่าสภาวะเศรษฐกิจสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันกำลังท้าทายให้เราต้องนิยามคำว่าความสำเร็จ หรือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่กันใหม่เลย การตัดสินใจอยู่บ้านในบางช่วงชีวิตเนี่ยมันอาจจะเป็นการวางแผนที่รอบคอบ และมีความรับผิดชอบที่สุดณเวลานั้นก็ได้นะครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ย้ำเสมอเลยครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณภาพของความสัมพันธ์ และก็การเป็นอยู่ที่ดีทั้งกายและใจของเราเนี่ยมันสำคัญกว่าการพยายามทำตามบรรทัดฐานเดิมๆที่อาจจะไม่เข้ากับชีวิตจริงของเราแล้วก็ได้ครับ
ค่ะ สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ การอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในวัยผู้ใหญ่เนี่ย แม้จะมีความท้าทายซับซ้อนอยู่บ้าง แต่ก็สามารถจัดการได้อย่างแน่นอนค่ะ หัวใจสำคัญเลยก็คือ การสื่อสารที่เปิดอก สม่ำเสมอ การกำหนดขอบเขตที่สมเหตุสมผล เคารพกันและกัน แล้วก็การมีส่วนร่วมในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของบ้านอย่างเต็มที่นะคะ และสุดท้ายคือการปรับมุมมองของเราเองต่อความสำเร็จและความเป็นอิสระ ไม่จำเป็นต้องแบกความรู้สึกผิดไว้นะคะ แต่ให้มองว่านี่คือการตัดสินใจที่อยู่บนความเป็นจริง และเราก็ควรจะยอมรับและภูมิใจในทางเลือกนั้นได้ค่ะ
ครับผมและจากข้อมูลทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในระยะยาวแล้วเนี่ยประสบการณ์การอยู่ร่วมกันของคนต่างวัยในลักษณะนี้ มันจะส่งผลต่อพลวัตความสัมพันธ์ในครอบครัวยังไงบ้าง หรือว่ามันอาจจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองของสังคมโดยรวม เกี่ยวกับนิยามและความสมดุลระหว่างการพึ่งพากัน กับความเป็นอิสระในอนาคตข้างหน้าได้อย่างไรบ้างนะครับ